สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek Analyze นะฮะเรามาวิเคราะห์ข่าวสารมือถือด้วยกันดีกว่านะฮะประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2558 นั่นเองนะฮะหลังจากมีข่าวออกมานะฮะว่า Samsung นั้นจะเริ่มใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่นะฮะใน Galaxy S7 นะฮะชื่อว่า Exynos 8890 นั่นเองนะฮะซึ่งประเด็นที่เราจะไปวิเคราะห์วันนี้นะฮะก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะฮะไปใช้สถาปัตยกรรมแบบใหม่นะฮะที่ไม่ได้ใช้ ARM แล้วนะฮะก็คือ ARM นี่คืออะไรนะฮะสมัยก่อนใน CPU เนี่ยผลิตออกมาเนี่ยฮะจะใช้ พื้นฐานนะฮะอยู่ใน ARM ทั้งหมดนะฮะเช่น ARM V7 ARM V อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นใช่ไหมใน MediaTek เลยแล้วก็ตามแต่นะฮะซึ่ง การออกแบบพวกนั้นเนี่ยนะฮะจะรองรับของการใช้ Android เต็มที่เลยทีเดียวนะฮะซึ่งมันมีคนบอกว่าเนี่ยพอ Intel ยุคนึงเนี่ยออกมาแล้วไม่ได้ใช้สถาปัตยกรรม ARM เนี่ยทำให้การรันแอปบางอย่างที่เขียนมาเพื่อ ARM เนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามีคนทำ CPU ของตัวเองออกมาหลายคนนะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยนะฮะที่ออกชิปที่ออกมาชื่อว่า Kirin นะฮะ950 นะฮะซึ่งถือว่าแรงมากนะฮะแล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะเอาเรื่องของคะแนนนะฮะต่างๆในการทดสอบประสิทธิภาพอย่าง benchmark เนี่ยนะฮะ มาคุยกันว่าเอ๊ะมันจะดีกว่าหรือยังไงคือพูดง่ายๆคือไปมองว่าทำคะแนนยังไงให้ดีกว่าแล้วจะทำให้คนทั่วไปรู้สึกว่ามันเร็วกว่านะฮะซึ่งในมุมมองของ StepGeek นะกลับไปมองว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่า Samsung Exynos 8890 รุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้ใช้สถาปัตยกรรม ARM เนี่ยนะฮะแล้วจะมีปัญหากับการรันแอปมากขนาดไหนนะฮะในอนาคตซึ่งตรงนี้ก็ยังตอบไม่ได้จนกว่าจะมีการผลิตออกมาจริงๆแล้วก็ใช้งานจริงๆนะฮะและเมื่อพวกคุณใช้งานพวกคุณก็จะทราบเองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะฮะซึ่ง codename ที่จะใช้ใน Exynos 8890 เนี่ยนะฮะเขาว่ากันว่าจะตั้งชื่อว่า M1 นะครับ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าชิปตัวนี้เนี่ยมีข่าวมาว่าจะผลิตในช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้นั่นเองนะฮะและอาจจะเริ่มเปิดตัว Samsung Galaxy S7 ใน quarter แรกของปี 2559 นะฮะหรือ 2016 นั่นเอง นะสำหรับแฟนๆ Samsung นะฮะที่อยากจะยนโฉม Samsung S7 อาจจะต้องรอปีหน้านะฮะและต้องมาช่วยกันบอกด้วยนะฮะว่าเจ้าชิปตัวใหม่ที่ไม่ได้ใช้มาตรฐานหรือว่าการผลิตสถาปัตยกรรมแบบ ARM แล้วเนี่ยใช้งานเป็นอย่างไรบ้างซึ่งไม่มีใครฟันธงได้หรอกฮะว่าดีหรือไม่ดีจนกว่ามันจะออกมาเท่านั้นเองนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลำลาเพียงเท่านี้นะฮะฝากกดสมัครรับข้อมูลด้านล่างด้วยนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะฮะ